ยินดีต้อนรับกลับสู่รถยนต์แห่งอนาคต เอ็ม จี สี่ สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในรถยนต์แฮชแบ็กไฟฟ้าที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดในปีหน้า และเห็นได้ชัดว่า เอ็ม จี ได้ยกระดับการแข่งขันเพื่อแข่งขันกับแบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Tesla Hyundai และ Volkswagen การออกแบบของ เอ็ม จี สี่ ใหม่นี้ ได้รับการพัฒนาอย่างมาก จากรุ่นก่อนหน้าทำให้มีรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย และสปอร์ตยิ่งขึ้นด้านหน้ามีรูปลักษณ์ที่เพรียวบางและเฉียบคมยิ่งขึ้นด้วยไฟหน้าเลดที่เพรียวบางขึ้น และกระจังหน้าแบบแอโรไดนามิกที่เพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของอากาศเส้นสายฝากระโปรงหน้าที่โฉบเฉี่ยวและท่าทาง งอที่ต่ำลงทำให้รถดูมีชีวิตชีวา ในขณะที่ด้านหลังโดดเด่น ด้วยแถบไฟเลดแบบเต็มความกว้าง และสปอยเลอร์ที่โดดเด่นเน้นย้ำถึงบุคลิกสปอร์ตที่ เอ็ม จี มุ่งหวังไว้ในรถยนต์ไฟฟ้าเจเนอเรชันใหม่นี้ ในส่วนของภายใน เอ็ม จี สี่ สองพันยี่สิบหก เน้นความสะดวกสบาย เทคโนโลยี และความยั่งยืน ห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกพรีเมียม ด้วยวัสดุคุณภาพสูง และการตกแต่งแบบ soft touch ทั่วทั้งแผงหน้าปัด และแผงประตูการออกแบบที่เรียบง่ายเน้นที่หน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวขนาดใหญ่ที่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถจับคู่กับจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบสำหรับผู้ขับขี่ที่ให้ข้อมูลการขับขี่ที่ชัดเจนและปรับแต่งได้ เอ็ม จี ยังได้ปรับปรุงระบบ Infotainment ด้วยการประมวลผลที่รวดเร็วขึ้น และตัวเลือกการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารพวงมาลัยที่ออกแบบใหม่ และเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่ดีขึ้น ทำให้ภายในของ เอ็ม จี สี่ เป็นพื้นที่ที่ผ่อนคลาย และล้ำสมัย ด้วยเทคโนโลยีผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขา และพื้นที่เหนือศีรษะที่กว้างขวาง และพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันทำให้เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง ทั้งการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะคาดว่า เอ็ม จี สี่ ปี สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมกับตัวเลือกระบบส่งกำลังที่หลากหลายรวมถึงรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังมาตรฐานและรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมอเตอร์คู่สมรรถนะสูง คาดว่ารุ่นพื้นฐานจะให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้า ในขณะที่รุ่นท็อปอาจมีกำลังเกือบ สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร ชั่วโมงต่ำกว่า สี่ วินาทีชุดแบตเตอรี่ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้คาดว่า จะให้ระยะทางสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง พร้อมความเร็วในการชาร์จ ดี ซี ที่เร็วขึ้น ซึ่งสามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงประมาณ สามสิบ นาทีการขับขี่ และการควบคุมอย่าง ได้รับการปรับปรุงเพื่อเสถียรภาพและความสะดวกสบายที่ดีขึ้น ทำให้เป็นรถแฮชแบ็กไฟฟ้าที่เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ยุคใหม่ สำหรับราคา เอ็ม จี สี่ ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เป็นตัวเลือกที่เข้าถึงได้ในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อพิจารณาจากสมรรถนะ และเทคโนโลยี เอ็ม จี ยังคงมอบความคุ้มค่าที่น่าประทับใจและ เอ็ม จี สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมที่จะสร้างนิยามใหม่ ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด